ประตูร้านเราเนี่ยนะครับ
โอเคตอนเช้าครับญาติคนข้างบ้านเนี่ยครับเขาส่งรูปมาให้ดู บอกว่าเนี่ยประตูเป็นอะไรเปิดไม่ได้มันพังโดนอะไรเหรออะไรเงี้ยครับเราก็เลยมาย้อนกล้องวงจรปิดดู ครับก็เห็นว่าโอเคตามกล้องนะครับมันมีมอเตอร์ไซค์วิ่งมา ชน ชนเสร็จก็ตามภาพเลยครับก็คือออกไปเลย คือก็ไม่ได้ดูไม่ได้อะไรเสร็จแล้วเราก็เลยเมื่อวานเนี่ยเราอยู่ต่างจังหวัดเราก็กลับมาก็คือยังไม่ได้ตามหาหรือแจ้งความเพราะเราก็คิดว่าอาจจะเป็นคนแถวนี้อาจจะมาเพราะเคยมีเคสหนึ่งที่มีมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาโค้งมาเนี่ยครับชนตรงป้ายแล้วเขาก็รอจนมืดเลยเพื่อรับผิดชอบเราก็นึกว่าจะเป็นเคสที่ว่าโอเคเราก็ไม่ได้อยากจะลงบันทึกประจำวันแจ้งความอะไรเผื่อเขาจะมาคุยกันไกล่เกลี่ยกันอะไรกันก่อนพอเวลาเมื่อวานเนี่ยมันเงียบไปผมก็เลย โพสต์หาก่อนยังไม่แจ้งความอีกว่าเผื่อเขาอยู่ในกลุ่มแล้วเขาเห็นก็จะได้มา ดูว่าโอเคจะคุยกันยังไงแค่นั้นนะครับแต่ก็เห็นเงียบก็เลยวันนี้ก็เลยลงไปบันทึกประจำวันไว้แจ้งความไว้ก่อน
ก็เพิ่งไปแจ้งความวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนเช้า
แล้วทีนี้นะคะจากการที่ดูคลิปในกล้องพฤติกรรมของคนก่อเหตุเนี่ยลักษณะเขา ขี่เข้ามาแบบจงใจจะชนไหมหรือคาดว่าเขาเมาหรือว่ายังไงบ้าง ที่ดูมา
ไม่มั่นใจว่าหลับในหรือเปล่าเพราะว่าก็เวลามันก็ตี 3ตี 4ก็เลยเดาไม่ถูกว่าจะต้องไปในทางไหนดี